ค่ะวันนี้เรามาเที่ยวดอยพระฌานนะคะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง แต่บอกได้เลยนะคะว่าสวยงามมากค่ะ ดูด้านหลังค่ะ เห็นไหมคะ สวยเนาะพี่เนาะ สวยไหมคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ คลิปที่ 111 เราพาไปชมพระใหญ่ไดบุสึ ที่สร้างเหมือนพระใหญ่ แห่งเมืองคามาคุระประเทศญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาไปชมจุดไฮไลท์อีกแห่งหนึ่งนะคะ บนพระธาตุดอยพระฌาน ก็คือจุดชมวิว 360 องศา ตรงซุ้มประตูสีทองค่ะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะ สวยงามไม่แพ้พระใหญ่ไดบุสึนะคะ เราจะพาเดินจาก พระใหญ่ไดบุสึนะคะ ไปวิหารสมเด็จองค์ปฐม ไปดูบันไดพญานาค 628 ขั้น ไปชมเจดีย์พระจุฬามณีศรีโพธิญาณและพระวิสุทธิเทพค่ะ สวยงามไม่แพ้กัน ไปค่ะ
พระธาตุดอยพระฌานด้านบน เมื่อท่านเดินตามทางลงเนินตามป้ายบอกทาง ท่านจะพบกับศาลา
ได้บรรยากาศ
เฮ้ยตรงนี้สวย
พระวิหารที่ประดิษฐาน
ไปค่ะยายไปชม เรียกอะไรน้องฝั่ง
วิหาร
360 องศา
ทางเดินเท้านะคะลงไปด้านล่าง
ด้านหน้าบันไดที่จะขึ้นไปสักการะพระใหญ่ ท่านจะพบกับ
อันนี้จะเดินผ่านป่าไปนิดนึง
อ๋อค่ะ
แต่จะมีทางแบบว่าเดินตรงไปหน้าวิหารได้
มันได้สองทางเหรอคะ
อีกด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานวัดพระธาตุดอยพระฌานเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา 6
เขาบอกต้องไปให้ได้นะคะ ตรงนี้สวย
จนถึงเวลา 16 นาฬิกาท่านจะพบกับ
ไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูวิหารนะคะ เข็นคุณยายไปด้วย
ที่ประดิษฐานองค์พระปฐม ประมาณ 413 เมตร ที่ท่านจะเดินลงไปยังวัดด้านล่างได้ สำหรับห้องน้ำจะมีบริการ
อ๋อสบัด
ตั้งแต่เบรกไปด้วยค่ะ ลงเนินลงเนิน เดี๋ยวโงยตุ๊บ ทางไปวิหารและซุ้มประตู ว้าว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  สวยมาก ดูค่ะ โอ้สวยมากอ่ะ
สวยมากเลยหลวงพ่อ
โอ้ย ดูค่ะ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะ โอ้ยถึงนู่นเลยเห็นไหมคะ1 2 3 4 5
ด้านบนแบ่งเป็นสองโซน
บริเวณนี้จะเป็นพระธาตุดอยพระฌานค่ะ
ถัดไปจะเป็นซุ้มประตู จุดชมวิว 360 ค่ะ
อันนี้เป็นทางเดินนะคะ
สำหรับร้านกาแฟดอยพระรีเฟรช เป็นร้านสวัสดิการของวัดที่ให้บริการเครื่องดื่มและของที่ระลึกที่มาจากชุมชนโดยรอบวัด
อันนี้เป็นทางเดิน ไปชมวิวค่ะ อุ้ยแต่อันนี้สวยอะ ประวัติพระธาตุดอยพระฌาน พระพุทธเจ้าได้ฌานมาพักอยู่เหนือม่อนดอยนี้ชาวบ้านจึงเรียกว่าดอยพระฌานค่ะ
นี้ประมาณ
อุ้ยตรงนี้สวยอุ้ยต้องขึ้นมาข้างบนนี้พี่หน่อยถ่ายสวย มาชมความงาม
ต้อนรับ ท่านสู่วัดพระธาตุดอยพระฌาน
โอ้โห
วัดพระธาตุดอยพระฌานเปิดให้เยี่ยมชมตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา
โอ้โห
จนถึงเวลา 16:45 น.โดยวัดด้านบนแบ่งเป็นสองส่วน
สวยมากอ่ะ
หากท่านหันหน้าเข้าร้านกาแฟดอยพระริมทาง
โอ้สวยมากค่ะ
และป้ายมาส่งกลับ อีกด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน เมื่อท่านเดินตามทางลงเนินตามป้ายบอกทาง
อุ๊ยสวยมากอ่ะ
ท่าน
ตรงนี้เป็น
เข้า
พระธาตุดอยพระฌานวิหารสมเด็จองค์ปฐมบันไดนาค 628 ขั้นจุดชมวิวด้วยค่ะ
ชมวิว 360 องศา
สวยสุดเลยตรงนี้โอ้สีทองตัดกับสีฟ้า
พบกับร้านบริการบูชา
โอ้
ร้านอธิษฐาน
สวยสวยสวย
ป้ายมาส่งกลับ จนถึงเวลา 16:45 น.
งาม ของ
โดยวัดด้านบนแบ่งเป็นสองส่วน
โอ้
หากท่านหันหน้าเข้าร้านกาแฟดอยพระรีเฟรช
สีทองค่ะ
ด้านขวามือของท่านจะพบกับพระใหญ่ไดบุตสึ เสาโทโรอิ และหอระฆังบูชา
ไปค่ะ
ด้านหน้าเป็นที่สักการะพระใหญ่
เดี๋ยวไปชมวิวกัน
ท่านจะพบกับร้านบริการบูชา ร้านอธิษฐานและป้ายมาส่งกลับ อีกด้านของวัดพระธาตุดอยพระฌานด้านบน เมื่อท่านเดินตามทางลงเนินตามป้ายบอกทาง ท่านจะพบกับศาลาพระห้าพระองค์ พระบรมธาตุเจดีย์ พระวิหารที่ประดิษฐานองค์พระปฐม ถัดไปจะ 6 นาฬิกา จนถึงเวลา 16:45 น.
โอ้สวยมากอ่ะ บริเวณด้านในค่ะด้านในวิหาร สวย โอ้อันนี้วิว โอ้อันนี้สวยอ่ะวิวนี่สวยอ่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ที่เมืองลำปาง แล้วก็ดูตรงนี้ นี่ signature ประตู สวย อ่ะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา อุ้ยสวย อุ้ยดูดิ วิวก็สวยอ่ะ โอ้เห็นวิวเมืองลำปางด้วยนะคะ สวยมากเลย นี่เป็นประตูนะคะ ประตูวิหาร เป็นทางขึ้น บันได 628 ขั้น ว้าว ด้านหลังเป็น วิวเมืองลำปางค่ะ สวยสวย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปนะคะ 628 ขั้นเอง ก็สวยเลยนะพี่ออสวิหารสมเด็จ องค์ปฐมใช่ไหม วิหารสมเด็จองค์ปฐมค่ะ ดู นี่เป็นพญานาค แล้วก็ตรงนี้เป็นซุ้มเนี่ย ซุ้มเนี่ยสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้มาที่ไหนคะ
ดอยพระฌาน
ดอยพระฌานเนาะอำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง สวยไหมคะ โอ้ดูด้านหลังค่ะ ดูด้านหลัง ว้าว ว้าวว้าวว้าว เห็นไหมคะ โอ้ด้านหลังสวย ดูสิ สวยงามเลยแหละ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูนะคะ พี่ออนเดินไปละ โอ้สวยอะ
พระธาตุดอยพระฌานด้านบน
พี่ออนหันหน้ามาหน่อยค่ะ พี่ออนหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ท่านจะพบกับศาลาพระห้าพระองค์
<laughs> สวยมาก เดี๋ยวเราเดินลงไป 600 กว่าขั้นเอง <laughs> อุ้ยสวย โอ้
มีวัดเขาอีกวัดหนึ่งแต่ไม่ถึงที่นะ
โอ้ดูวิวเขาสิ
ไป
สวยมากเลยอ่ะ
แผนที่มาด้วยกันพลาด
อ๋อ <laughs>
เขาเต็มหมด
อันนี้ค่ะ ถ้าเราเดินขึ้นไปนะคะ ดู สวยไหมคะ นี่เป็นพญานาคนะคะเนี่ย อันนี้เราเดินลงมาเนาะ เดี๋ยวเราไปถ่ายด้านหน้า นี่ โอ้ สวย บันไดทางขึ้น <laughs> อันนี้ค่ะบันไดทางขึ้น <laughs> แต่เราไม่ได้ขึ้นนะคะ เราลง อ๋อ
เครื่องอ่ะ
ใช่ กินบนเครื่องแม่กินไม่หมดไง แล้วพี่หน่อยก็กินแซนด์วิชไป อู้สวย
ไม่เคยหมด
อู้ อู้สวยมากอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ตรงเนี้ย ดูนะคะ เดี๋ยวดูด้านใน อันนี้เป็นด้านนอก อู้สวยอ่ะ ดูวิวเลย <laughs> โอ้ พญาปุริศาสตร์ค่ะ โอ้ หล่อจุง ตรงนี้คือเจดีย์พระจุฬามณีศรีโพธิญาณค่ะ ดูด้านในนะคะ นี่ เดี๋ยวดูตรงนี้ค่ะ โอ้ สวยมาก สีทองอลามเลย ขอพร็อพหน่อย สวย โอ้โห ว้าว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  เห็นไหมคะ สวยนะ <laughs> สวยอะ เข้าไปด้านในกันนะคะ ว้าว ดูดิ มุมองศาพอดีเลย สวยมากอะ <laughs> นี่ ในภาพสะท้อนในกระจกพอดีเลยพี่อันเห็นไหม เห็นไหมคะ สวยไหม สวยไหม เฮ้ย สวย เราเข้าไปด้านในกันค่ะ ด้านในจะมีพระวิสุทธิเทพ เป็นประธานอยู่ตรงกลางเลยนะคะ สวยๆค่ะ อ๋อ นี่ท่านเป็นพระ เหมือนปาง อะไรนะพี่ออส คุ้นๆเนาะ สวยมากเลยค่ะด้านใน ไปค่ะเราลงละ <laughs> พญานาคอีกแล้ว อุ๊ยดอกอะไรอะพี่ออสอ๋อดอกคริสต์มาสแน่เลยคริสต์มาสสีขาว สวยนี่ค่ะดูคริสต์มาสสีขาวสิ สวยมากอะ อุ๊ยดูตรงนี้เป็นเงาสะท้อนน้ำ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แต่ดู โอ้โห โอ้โห สวยสุด มาเดี๋ยวเราจะให้ดูอะไรนะคะ <laughs> บันไดขึ้นดอย 628 ขั้น 413 เมตร นี่ค่ะไปทางนี้ค่ะ วันนี้เรามาพระธาตุดอยพระฌานนะคะเขาบอกปิด 4:30 ค่ะ เดี๋ยวเรานี่ค่ะไปด้านหน้าตรงนี้ด้านหน้าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่พี่ยอดอันนี้มันกล้องหน้าเดี๋ยวกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะ ชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปติดตามกดกระดิ่งและแจ้งเตือนนะคะช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ